ฮัลโหล สวัสดียามเช้าค่ะ นำแสงสว่างและพระอาทิตย์มาฝากนะคะ วันนี้พระอาทิตย์ส่องแสงแล้ว เมฆหมอกก็น้อยลง นกก็บินเหินอยู่บนท้องฟ้า มีแต่เสียงนก ขับขานนะคะ เช้านี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกสนานนะคะ วันนี้เราจะมีชีวิตดีๆต่อไป วันนี้แม่กระต้อยก็อาจจะไปถึงวังเยี่ยมนะเนี่ย แม่กระต้อยเริ่มมีปัญหาแล้ว เพราะว่ามะม่วงมันสุกเกินไปแล้ว เดี๋ยวมันจะเละ เอาไปฝาก ยูทูบเบอร์ที่วังเยี่ยมดีกว่านะ เพราะว่าทางไปไปวังเยี่ยมจากบ้านแม่กระต้อยนะไปง่าย ลัดไปข้างหลังนี่เอง อ่าสวัสดียามเช้าทุกท่านจ้า วันนี้ออกมาดูพระอาทิตย์เลย สวัสดีกันตรงนี้ วันนี้มาดูดอกไม้กันสิ ดอกสะเลเตก็บานอีกแล้วนะคะ หอม บานกันเยอะแล้ว ดอกสะเลเตนะคะ อ่า ดอกสะเลเต กับแสงพระอาทิตย์นะคะ ดอกสะเลเตรับแสงพระอาทิตย์ค่ะ เรามาดูที่ดอกกระเจียวเรามันเยอะแค่ไหนแล้ว มันยังไม่เยอะหรอกค่ะ แต่มันอาจจะสูงขึ้น <laughs> ดอกกระเจียวแม่กระต้อยไม่มี ไม่ได้ ดอกกระเจียวแม่กระต้อยนี่ ไม่ได้เอาไปกิน <laughs> เขาก็เลยสูงขึ้นสูงขึ้นนะคะ เอามาปลูกไว้ประดับนะคะ ก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะปีที่แล้วเขาสูงมากเลย ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูดูข้างในกันต่อนะคะ เออ พ่อเขาก็เริ่มทำการเปิดประตูแล้ว รอใส่บาตรค่ะ ใส่บาตร เดี๋ยวพระก็มา มาวัดมาถึงไหนแล้วเนาะพระ วันนี้ค่อยได้ เสียงนกนะคะ วันนี้แม่ วันนี้มีเสียงนก ไม่มีเสียงจักจั่นนะคะ ใครอยากฟังเสียงจักจั่นก็ต้องไปฟัง อ่า ตอนแรกๆ คลิปแรกๆของแม่กระต้อยจะมีเสียงจักจั่นนะคะ ตรงนั้น เดี๋ยวเราดูข้างในสิ ใครทำอะไรกัน
ให้คุณรู้ว่าถึงแม้ แต่คุณจะไม่ชอบผมผมรักคุณก็พอแล้ว
นี่ลูกชายคนเล็กเขาก็ก็พูดอยู
ไม่จำเป็นที่ผมจะต้องไปเกลียดตามคุณด้วย
่ แม่ไม่อยากถ่ายนานเพราะมันจะเป็นหน้าปกแม่เกือบทุกวันเลย
ถูกต้องไหม เออ ทุกวันนี้มันเป็นยังไงอะ
สวัสดียามเช้าก็เป็นแล้วนะคะ
นะครับพวกคุณได้ชัยชนะกันบ้างเปล่านอกจากน้ำลาย จ้า
โอ้โห สวดมนต์ค่ะ สวดมนต์กัน สวดมนต์ออนไลน์นะคะ กับทีมของหลวงปู่วิริยัง แม่กระต้อยก็จะเปิดไว้
วันนี้ผมเข้ามาถาม
ปัญหาของแม่กระต้อยก็คือ มะม่วงสุกงอมมากหอมหวนตลบอบอวนไปหมด <laughs> อาจจะต้องไปวังเยี่ยมวันนี้เอาไปฝากยูทูบเบอร์กับลุงพลนะคะ กล้วยก็สุกเยอะ มะละกอก็สุกเยอะ แม่กระต้อยก็ไปใส่บาตรบ้างแล้วนะคะ อ้าว ออกมาข้างนอกกันสิ
ตายซะเชื่อผมเถอะ acting ไม่ผ่าน
อ้าว เด็กๆฟังสวดมนต์กันอยู่ โอ้โห มาดี มาดีทำอะไรกันเนี่ย อ้าวนกก็อยากออกสื่อ มาดีก็เดินมาแล้ว มาดีก็เป็นเด็กซุกซน <laughs> มาดี มาดีกับวิสานะ วิสาแล้วก็ตัวขาวๆนั่นก็ชื่อนายทองแท้ ทองแท้ ทองแท้ ทองแท้มาลูก ทองแท้อยากออกสื่อ เขาเป็นตัวผู้ มาดีจากซ้ายก็คือน้องมาดี ตัวกลางคือนายทองแท้ ริมนี้คือวิสานะคะ เก๋ากินนมแม่อยู่ ทำตัวให้เรียบร้อยลูก มาดี ลุงพลก็มาอยู่วังเยี่ยมแล้ว ได้ข่าวบอกว่าพ่อจะเพิ่มวัวให้ลุงพลอีกหนึ่งตัว ที่ลุงพลไปวังเยี่ยมพ่อจะเพิ่มวัวให้ลุงพลอีกหนึ่งตัว มาดีจะได้มีเพื่อนแล้ว วิสา เออ หนุ่มๆสาวๆเข้ามาอยากคุยออกสื่อ อ่า ทางโน้นเขาก็แม่ลูกอ่อนนะคะ แม่ลูกอ่อน ที่นอนอยู่กับข้างๆหมิงหมิงก็คือน้อง น้องอะไรล่ะเนี่ย <laughs> แม่ก็ต้อยลืมชื่อเด็ก <laughs> ลูกหมิงหมิงนะคะ ลูกหมิงหมิง เขาก็จะโตเร็วกัน นี่ เดี๋ยวไปแอบดูพ่อก่อนนะคะ พระมาหรือยังเนาะ พระมาหรือยัง อ้าวพระไปแล้ว พระไปแล้ว เห็นแวบๆอยู่ทางโน้น โอ้ สาธุค่ะพ่อ อู้ วันนี้มีทีมงานมา ใส่บาตรกันหลายคนเลยนะคะ เราก็ได้บุญแล้ว มีทีมงานมาใส่บาตรกัน พระไปแล้ว ได้บุญทุกคนนะคะ กอด กอดไปไหนมา สวัสดีครับหรือยัง กอดสวัสดีครับยัง นะ แมวอย่างเดียวเลย นะอ่าอ่าสวัสดีค่ะ เอาแค่นี้นะคะ สวัสดียามเช้าใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ